ครับสวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกรถแมคโครซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็พาพี่น้องมาชมรถขุด ซูมิโตโมนะครับ SH210F นะครับ ตักดินใส่ รถดำนะครับ10 ล้อนะครับ เป็นงานขุดลอกแก้มลิงนะครับ ของ ทีมงาน ดาบวินัยรถขุดนะครับ มีแต่รถ10 ล้อนะครับ ก็มีรถ10 ล้อวิ่งอยู่ประมาณ 7-8 คันนะครับ ตอนนี้ก็ มาอีกแล้วครับ มาชมความไวของเจ้าซูมิโตโมนะครับ นี่โอ้โห ชมครับความไวของเขานะครับ ถือว่าตักดินได้ไวนะครับสำหรับ รถขุด ค่ายนี้นะครับ ดินก็เละๆนะพี่น้องนะ ดินแบบนี้นี่ตักสบายเลยครับ <laughs> ไม่ต้องใช้แรงกดนะครับ ดูครับดูความไวครับ เจ้าซูมิโตโม SH210F เป็นรถขุด ญี่ปุ่นนะครับ อีกค่ายหนึ่งที่มีความไว สุดยอดครับ ส่วนที่เทก็จะมี แมคโครรอรับอยู่นู่นนะครับคันหนึ่งครับ โกเวลโก้รุ่น 10 นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ ดินก็จะเละๆกันหน่อยนะครับ ทางไปก็จะลำบากนิดหนึ่งครับ ถ้าฝาท้ายไม่ดีนี่ มี เทราดตามทางเลยนะครับ กว่าจะไปถึงครับ ดินแบบนี้หนักครับ เป็นดินเปียกนะครับ เป็นดินอมน้ำนะครับ โอ้ความไวนี่สุดยอดครับสำหรับเจ้าซูมิโตโมนะครับโอ้ย้อนแสงหน่อยนะพี่น้องนะ ไป เต็มแล้วครับ เดี๋ยวเรามารอชมมารอนับดูนะครับว่าเขาจะใส่ประมาณกี่ตักนะครับสำหรับ เจ้าซูมิโตโม ถอยมาแล้วครับพี่หลง มารอนับไปพร้อมกันนะพี่น้องนะ มาชมครับว่าเขาจะใส่ดินประมาณกี่ตัก หนึ่งตัก สองตัก สองแล้วนะครับ มารอชมครับ ว่า ตัก เต็มคันรถ10 ล้อนี่ใช้เวลาประมาณ กี่นาทีและใส่กี่ตักนะครับนี่เป็นตักที่3นะครับ ยืนเทียบกันเลยนะครับ สี่ตักครับ การยืนรถตักใส่10 ล้อนี่ถ้ายืนระยะเดียวกันขนาดนี้นี่ครับมันก็จะช้าหน่อยนะครับ ก็ต้องยกแขนสูงนะครับ รถแมคโครยืนข้างบนนี่ให้รถดำลงข้างล่างนี่จะไวนะครับนี่ตักที่6แล้วนะพี่น้อง หรือภาษารถขุดก็เรียกว่าขึ้นหลังเสือนะครับ ให้รถแมคโครอยู่ข้างบนครับแล้วก็ให้รถดำอยู่ข้างล่างครับ ตักใส่ตักใส่ครับ ไม่ต้องสวิงไกลครับไม่ต้องยกแขนสูงนะครับ7ไปแล้วครับ8ครับ9ครับ10ตัก อ๋อใส่10ตักครับผม โอ้ดินนี้ก็หนักพอสมควรเลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปตอนนี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องเอิดสายจกรถแมคโครซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับสวัสดีครับ